สร้างตัวละครได้แล้ว แล้วพร้อมลุยในวันที่ สิบสาม สิบโมงเช้า พร้อมกิจกรรมเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ และอัปเดต ห้าสิบ อันดับแรกของแต่ละอาชีพ อาชีพไหนคนเล่นเยอะบ้าง เราควรที่ต้องเลือกอาชีพไหนดี ใน ห้า อาชีพเริ่มต้น สวัสดีครับพบกับผม MRSilver ในเกม Yulgang: จุติยุทธภพเลือดใหม่ กิจกรรมพิเศษกับ Huawei AppGallery รับคูปองเงินคืน สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมลุ้นรับรางวัลใหญ่ Huawei Nova สิบเอ็ด Pro และของอื่นๆอีกมากมาย โหลดปุ๊บรับเลย ยันวิญญาณดิน หินเสริมแกร่ง ยันนำโชค เติมปุ๊บคืนปั๊บ เติมเงินทุกยอด รับคูปองเงินคืน สิบเปอร์เซ็นต์ ทันที เพื่อใช้จ่ายในครั้งถัดไป และพิเศษรางวัลใหญ่จาก AppGallery ผู้ที่มียอดใช้จ่ายสูงสุด สามสิบ คนใน สอง อาทิตย์แรกของการเปิดเซิร์ฟ รับของรางวัลพิเศษจากทางหัวเว่ยไปได้เลยนะครับ ยิ่งเติมมากของรางวัลที่ได้ก็จะยิ่งมากขึ้น เติมก่อนมีสิทธิ์ก่อนเท่านั้นนะ และผู้ใช้มือถือ Android ทุกคนสามารถร่วมได้ เพียงทำตามขั้นตอนดังนี้ ดาวน์โหลด AppGallery เปิด เอช เอ็ม เอส Code สร้างบัญชีหัวเว่ยและทำการดาวน์โหลด Yulgang กิจกรรมดีๆจากทาง AppGallery ไม่ควรพลาด ระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ตอนนี้ Yulgang ก็สามารถติดตั้งได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถเลือกเซิร์ฟโซนที่จะเล่นได้สำหรับชื่อเซิร์ฟ เซิร์ฟหนึ่งจะเป็นเพลิงวายุ เซิร์ฟสองจะเป็นเงาพายุ เซิร์ฟสามวันสิ้นโลก เซิร์ฟสี่คำรามเมฆ เซิร์ฟห้าแสงจันทร์ เซิร์ฟหกเงาอัศนี เซิร์ฟเจ็ดจอมมาร เซิร์ฟแปดจีวรสังหาร เซิร์ฟเก้ากระบี่พิภพ และเซิร์ฟสิบฝนกระบี่ เราควรจะต้องเลือกเซิร์ฟไหนอันเนี้ยต้องลองดูแล้วก็ไปเช็คในกลุ่มอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆมาในรูปแบบเราหาของขาย อยาก war แบบเดือดๆต้องไปเซิร์ฟที่อยู่ของเหล่าสุลต่าน ส่วนมาก หนึ่งถึงห้า เซิร์ฟเนี่ยจะเป็นเซิร์ฟสุลต่านทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟหนึ่งเซิร์ฟสองเซิร์ฟสี่เซิร์ฟสามอะไรพวกเนี้ยถ้าใครหลีกเลี่ยงก็ไปเซิร์ฟหลังๆได้ แต่การที่เราจะหาของขายต้องขอเตือนอีกครั้งนะครับ ก็ควรจะต้องมีบัตรรายเดือนด้วยนะ งั้นเราบอทหกชั่วโมงล่อเก็บของไปสักสี่ชั่วโมงแล้วนะครับ อาจจะได้ตีจริงๆเนี่ยไม่เท่าไหร่ เพราะของจะเต็มบ่อย ของจะเต็มเยอะเราก็ต้องมานั่งเช็คจอ และกว่าที่เราจะหาของ drop ของ โอ้โห บอกเลยว่าค่อนข้างลำบากมาก ส่วนผมจะลงเซิร์ฟไหนผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เซิร์ฟที่จะลงได้ เผื่อเพื่อนๆคนอื่นๆเข้ามา เห็นเขาก็จะได้เตรียมตัวไปสร้างตัวละครในเซิร์ฟเวอร์นั้นๆ ต่อมามาดูในส่วนของประกาศในเกมกัน การเปิดเซิร์ฟจอมยุทธที่รักตื่นเต้นจัง เกมมือถือยุทธภพ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ลิขสิทธิ์แท้จากเกาหลีที่ตั้งตารอคอย คืออันนี้เป็นเกมของเกาหลีนะครับ ต้องบอกก่อน เห็นเป็นเล่นเซิร์ฟจีนเซิร์ฟไต้หวันกัน แต่เขาเป็นเกมเกาหลีนะ <laughs> เขาจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับในวันที่ สิบสาม เวลา สิบนาฬิกาบวกเจ็ดหรือก็คือ สิบโมงเช้านั่นแหละ ร่วมมือกับพรีเซนเตอร์สุดเท่เพื่อสำรวจโลกแห่งจอมยุทธในตำนาน เกมจะเปิดตัวกิจกรรมการสร้างบทบาทล่วงหน้า ผู้เล่นสามารถสร้างบทบาทและชื่อที่ชื่นชอบก่อนได้นะครับ แต่ละบัญชีจะสามารถสร้างได้เพียง หนึ่ง ตัวละครเท่านั้นสำหรับการสร้างล่วงหน้า ในส่วนของกิจกรรมการเปิดเซิร์ฟ เงื่อนไขการเข้าร่วม เปิดจากวันแรกของการเปิดเซิร์ฟ บางส่วนต้องถึงระดับที่สอดคล้อง จึงจะมองเห็นได้กิจกรรมถึงจะปรากฏขึ้น กิจกรรมที่หนึ่งนะครับก็จะเป็น ล็อกอิน เจ็ด วันรับของขวัญมากมาย เพียงแค่เราเช็คอินเพื่อรับโบนัสเหรียญยุทธภพที่หลากหลาย ยันนำโชคที่แข็งแกร่ง พิทักษ์และยันคริสตัลกำลังสะสมเพื่อสร้างอุปกรณ์ อาวุธที่ทรงพลังที่สุด แล้วก็ไปตามเก็บโค้ดได้นะครับ ก็จะมีโค้ดอีกเยอะแยะมากมาย ตามที่เขายิงโฆษณาไว้ ก็เดี๋ยวเวลานั้นเดี๋ยวผมมาทำคลิปแยกให้อีกคลิปนึงที่รวมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ต่อมานะครับ สอง ภารกิจสัตว์วิเศษ กิจกรรมจะเปิดตัวอย่างต่อเนื่อง และแบ่งออกเป็น สี่ บท หลังจากเสร็จสิ้นแต่ละบทเราจะสามารถเปิดบทต่อไปได้ ซึ่งในส่วนนี้จะเป็นกิจกรรมจากตรงนี้เลยนะครับ หลักๆเลยก็คือเขาจะมีอยู่ สี่ บท ให้เราไปต่อสู้บอสทำเลเวลให้ถึงตีบวกอุปกรณ์อย่างไงเราก็ควรที่ต้องตีเผื่อถ้าใครจะไปเล่นธนูสายฟรีถอดอุปกรณ์รอไปเปลี่ยนอุปกรณ์เลยทีเดียวตอนเลเวลหกสิบบอกเลยอาจจะมีช้ำเพราะยังไงภารกิจตรงนี้เราก็ต้องทำอยู่แล้วเนี่ยซึ่งอันนี้ก็จะเป็นภารกิจ สี่ บท สาม นะครับภารกิจล่าเงินรางวัลเราจะสามารถทำภารกิจล่าเงินรางวัลได้ หก ครั้งทุกวันฆ่าสัตว์ประหลาดที่เกี่ยวข้องเพื่อรับรางวัลมากมายอันนี้ก็จะเป็นส่วนช่วยเสริมที่เราควรจะต้องทำทุกๆวันอยู่แล้วนะครับสำหรับภารกิจล่าเงินรางวัลถามว่าเราจะได้อะไรบ้างก็จะอยู่หัวข้อตรงนี้เลยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกหินแล้วก็ป้ายชื่อเสียงไม่ทำได้ไหมไม่ทำตัวละครอาจจะเติบโตช้าแต่จริงๆเขาน่าจะแจกของมากกว่านี้เนาะอันนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าจะมีของใกล้เคียงกันหรือเปล่านะครับ สี่ การต่อสู้ยุทธภพในช่วงระยะเวลากิจกรรมให้เราเลือกแคมป์ที่แตกต่างกันต่อสู้กับผู้เล่นเพื่อรับคะแนนและจัดอันดับตามระดับคะแนนเพื่อรับคำสั่งชื่อเสียงและหินคุณลักษณะจำนวนมากนะครับแล้วก็ ห้า อันนี้น่าจะเป็นทีเด็ดเลยนะกิจกรรมจะมีระยะเวลา เจ็ด วัน buff ทั้งเซิร์ฟในช่วงเวลานี้อัตราการระเบิดของอุปกรณ์จะเพิ่มขึ้น อี พี ที่เราได้รับจะเพิ่มขึ้นอัตราในการเสริมความแข็งแกร่งก็จะเพิ่มขึ้นอุปกรณ์จะได้รับอาวุธจะได้อัปเกรดและระดับจะเร็วขึ้น หนึ่ง ขั้นเราก็จะฟาร์มได้ไวมากขึ้นในภายในเกม Yulgang เขาจะไม่มี limit ขอบเขตเพดานของเลเวลยิ่งถ้าเราทำตัวละครโหดเท่าไหร่จบมอนได้ไวเท่าไหร่ อี พี ของเราก็จะได้เท่านั้นนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าเขาจะมีพวก quest รายวันหรือ quest อื่นๆคอยช่วยเสริมทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บเลเวลไปได้ง่ายมากขึ้นแต่ถ้าใครทำตัวเยอะๆทำตัวโหดแล้วเน้นไปทางบอทบอทหนักๆจบมอนได้ไวเลเวลก็จะปีดปาร์ตแล้วก็ไวโคตรๆส่วนใหญ่นะครับเขาเรียกว่าบอทยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่พักแข่งกันบอทแข่งกันเก่งใครเลิกบอทก่อนคนนั้นแพ้และต่อมานะครับ Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่กำลังรอให้เราจับมือและสร้างความสดใสด้วยกันด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานนั่นก็คือประกาศของเกมด้วยความที่ว่าเราสามารถสร้างตัวละครก่อนได้เขาก็จะมีนักดาบมือกระบี่มือทวนมือธนูและก็หมอตัวละครคนละแบบแล้วก็เพลงคนละแบบจากเซิร์ฟจีนนะครับจะแตกต่างจากเซิร์ฟจีนจะใกล้เคียงกับเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันพวกตัวละครอะไรพวกนี้นะครับแต่แน่นอนนี่เขาก็มีแปลมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นภาษาไทยแล้วก็จะมีอาชีพที่ซ่อนนั่นก็คือนินจาเราต้องปลดล็อกด้วยม้วนเข้าสู่โลกนินจา สร้างอาชีพอื่นไว้ก่อน แล้วขอข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับอาชีพที่ซ่อน เราถึงจะสามารถเล่นนินจาได้นะครับ แต่ละอาชีพก็จะมีดีแตกต่างกันนะ ก็เดี๋ยวให้มาดูในส่วนของ top ก่อน เดี๋ยวค่อยมาอธิบายเพิ่มเติม อย่างที่เกริ่นใน part ก่อนๆนะครับ ถ้าเราเลเวลยังไม่ถึง หนึ่งร้อยแปด อาชีพอื่นๆ อาจจะเกิดยากหน่อยถ้าเราทำของไม่มากพอ ส่วนอาชีพที่ทำของแล้วโหดแบบแน่นอนเลยนะครับ นั่นก็คืออาชีพดาบ เพราะเนี้ยเขาสามารถตีมอนหมู่ได้ตั้งแต่เลเวล ห้าสิบห้า ยิ่งถ้าเราสามารถทำของไปได้ในระดับหนึ่งหรือทำของให้สามารถยืนจบมอนได้ การที่เราจะเก็บเลเวลก็จะยิ่งไวมากขึ้น และของเนี่ยต้องเน้นไปทางโจมตีวิชา ป้องกันวิชาอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ และด้วยความที่ว่าเขาจะมีให้เราเลือกทั้งอธรรมและธรรมะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับว่าเราจะเล่นฝ่ายไหน เพราะทั้งสองฝ่ายสามารถเล่นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นธรรมะหรืออธรรม แต่ตามที่บอร์ดณตอนนี้ของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเขาก็จะมีแยกหลายโซนใช่ไหมโซนเนี้ยที่มาส่องให้ดูเขาจะเป็นดาบอธรรมนะครับที่ติดอันดับ อันนี้ก็จะเป็นดาบอธรรมนะอันดับสองนะครับเลเวลร้อยต่อมาก็จะเป็นดาบธรรมะนะครับถึงแม้ว่าอาวุธจะแตกต่างกัน แต่ในส่วนของเลเวลอาวุธถ้าอยู่ในช่วงเลเวลใกล้กันเนี่ยไม่ต่างกันในเรื่องค่า status นะครับต่างกันในเรื่องการทำออฟเนี่ยแหละ อันดับที่สี่นี่มีเห็นนะครับเป็นกระบี่เป็นกระบี่ธรรมะนี่เลยนะครับ กระบี่ธรรมะโคตรเท่เลเวลเก้าสิบเจ็ดอันดับห้าถัดมานะครับก็จะเป็นดาบอธรรมอันดับหกก็จะเป็นดาบอธรรมและอันดับเจ็ดนะครับเลเวลเก้าสิบเจ็ดอันนี้จะเป็นนินจาธรรมะของถึงและมีตี้อาชีพไหนก็เล่นได้แต่ถ้าไม่มีตี้ยังไงก็ต้องมีดาบแบกอยู่ดีนะครับส่วนใหญ่ของทำในระดับหนึ่งหรือของใกล้เคียงกันน่ะอาชีพที่ตีหมู่ยังไงก็ได้เปรียบแต่หลังจากที่เลเวลหนึ่งร้อยแปดจะมีความปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นไปค่อนข้างเยอะเราสามารถเล่นอาชีพที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นได้แต่การที่เราจะเก็บเลเวลของเกมนี้บอกเลยว่ายากมากนานมากเพราะหลอด อี พี เนี่ยเขาค่อนข้างกว้างนะครับกว่าจะเก็บได้แต่ละเลเวลหลังๆจากที่ทำคลิปล่าสุดเซิร์ฟนี้ใช่ไหมจนมาถึงณปัจจุบันเนี่ยเขายังไม่หนึ่งร้อยแปดเลยนะเขาก็อยู่แค่หนึ่งร้อยสามสำหรับอันดับหนึ่งแต่เลเวลโดยเฉลี่ยนะครับสำหรับคนที่ติด top ร้อยก็อยู่ประมาณเก้าสิบเท่านั้นเองนะครับอ่าถัดมานะครับนี่มีหมอด้วยธรรมะหมอในการที่เราจะเก็บเลเวลช่วงแรกควรที่จะต้องหาตี้กับหมอไว้ด้วยพยายามเป็นล่อเหยื่อไว้มีหมอมาช่วยฮิวจะช่วยได้เยอะมากเพราะเราสามารถได้ buff พวกเก๊กหรือได้รับการฟื้นฟูเราจะบอดได้สบายมากขึ้นนะครับพยายามไปจีบหมอเข้าไว้หมอในเกมนะครับอย่าหมอนอกเกมเฮ้ย อ่ะมีดาบธรรมะมีทวนธรรมะติดมาบ้างนะครับอันดับที่สิบแปดแล้วก็มีดาบธรรมะนะครับนี่ของจะเหมือนกันไม่ได้แตกต่างกันนะครับออฟก็ทำเหมือนกันมีดาบอาธรรมนะครับแล้วก็มีหมออาธรรมหมอสายบวกแล้วก็เป็นดาบนะครับถัดมาก็จะเป็นทวนธรรมะแต่เดี๋ยวนะนักธนูผมหายไปไหนเนี่ยไม่โผล่กันเลยทีเดียวนะครับนักธนูอ่ามีทวนนะครับธรรมะและอาธรรมดาบธรรมะและอาธรรมแต่ส่วนใหญ่จะหนักไปทางดาบมากกว่านะครับกระบี่พอมีบ้างอันนี้เป็นกระบี่อาธรรมแต่กระบี่ธรรมะนี่ก็อยู่ top top เลยนะแต่ถึงแม้อันนี้จะดูได้แค่ห้าสิบอันดับของระดับเลเวลแต่เขาก็จะมีแยกนะครับของสายอาชีพด้วยสำหรับดาบไม่ว่าจะเป็นธรรมะหรืออธรรมเลเวลโดยเฉลี่ยของ top ห้าสิบจะอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดขึ้นไปส่วนถัดมาถ้าเป็นกระบี่เลเวลที่เกินเก้าสิบเอ็ดขึ้นไปจะมีอยู่แค่สามอันดับแรกเท่านั้นณปัจจุบันนะนอกนั้นก็จะเป็นห้าสิบแปด หกสิบขนาดเซิร์ฟเวอร์เปิดมานานแล้วนะครับ <laughs> กระบี่น้อยไม่น้อยก็ดูจากตรงนี้ ห้าสิบ อันดับแรกของดาบเลเวล เก้าสิบเอ็ด ขึ้นไป อันนั้นยังไม่รวมตัวละครที่เราไม่สามารถดูได้ แต่ถ้าเป็นในส่วนของกระบี่เนี่ยต่ำสุดจะอยู่ที่ ห้าสิบแปด นะครับ ห่างกันค่อนข้างไกลมาก ถึงแม้ว่าจะมีผู้เล่นระดับ top เซิร์ฟที่เล่นกระบี่อยู่ แต่ก็เป็นกระบี่ธรรมะ ส่วนกระบี่อธรรมเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบสาม เท่านั้น และถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของอาชีพทวน ทวนเนี่ยที่ติด top เซิร์ฟนะตอนนี้นะครับก็จะเป็นทวนธรรมะ แต่เอาจริงเลเวลอาจจะไม่ได้ต่างกับทวนอธรรมสักเท่าไหร่ เพราะเลเวลโดยเฉลี่ยจะใกล้เคียงกันมาก แต่ถ้าเป็นอันดับน้อยสุด ห้าสิบ อันดับแรกเขาจะอยู่ที่เลเวล เจ็ดสิบ ถือว่าทวนมีคนเล่นประมาณนึง แตกต่างจากกระบี่นะครับที่การที่เราจะติด top ห้าสิบ ได้เนี่ยแค่เลเวล ห้าสิบแปด เท่านั้น และถัดมานะครับถ้าเป็นนักธนู นักธนูเนี่ยมีเลเวล เก้าสิบสอง ด้วยนะครับเลเวล เก้าสิบ ด้วย เก้าสิบ มีอยู่ ห้า คน ถ้าต่ำกว่า เก้าสิบ ในเซิร์ฟเวอร์นี้ที่คนสามารถดันไปจนถึงเลเวล ร้อย ได้แล้ว ก็อาจจะมีค่อนข้างน้อย แล้วก็มีเลเวล แปดสิบ มีเลเวล เจ็ดสิบ ถ้า ห้าสิบ อันดับแรกเวลต่ำสุดจะอยู่ที่ หกสิบสาม ก็ยังมีคนเล่นเยอะมากกว่ากระบี่ในระดับหนึ่งนะ แต่ในส่วนของเลเวลสูงสุดของนักธนูเนี่ยอาจจะเทียบไม่เท่ากับกระบี่ เพราะกระบี่เนี่ยของเขาไป เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบสาม แต่นักธนูเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบสอง เก้าสิบเอ็ด และก็ เก้าสิบ ถ้าเป็น ห้า อันดับแรก และในส่วนของหมอส่วนมากก็จะเป็นหมออธรรม อันนี้เขาเลเวล เก้าสิบหก เลย ก็อาจจะขึ้นอยู่กับ top เซิร์ฟแล้วเขาอาจจะอยู่กิลด์เดียวกัน มันต้องดูหลากหลายปัจจัยนะครับ หมอเลเวล เก้าสิบ เยอะมาก แล้วก็ถ้า ห้าสิบ อันดับแรก หมอเลเวลต่ำสุดจะอยู่ที่เลเวล หกสิบเอ็ด ก็ถือว่าน้อยอยู่ดี แต่มากกว่ากระบี่เล็กน้อย แต่น้อยมากกว่านักธนู เพราะนักธนู หกสิบสาม หมอ หกสิบเอ็ด และอาชีพสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือนินจา นินจาเนี่ยจะมีโดดๆคนเดียวนะครับที่เลเวล เก้าสิบเจ็ด นอกนั้นก็จะต่ำกว่า เก้าสิบ ซึ่งในส่วนของถ้าเป็น top ห้าสิบ บอกเลยว่า อื้อหือนินจาคนเล่นยังไม่ถึง ห้าสิบ คนเลยนะครับณปัจจุบัน อย่างว่าต้องไปทำ quest ลับ quest ช่วยเสริม quest เพิ่มเติม เพราะเลเวลต่ำสุดจะอยู่ที่เลเวล ยี่สิบห้า เท่านั้น เนี่ยครับนินจาก็จะมีความอนาถค่อนข้างเยอะ แต่แลกมากับใครที่เล่นนินจาก็จะโหดมากๆ ถ้าทำของไปสุดนะ ใครใจรักจัดไปได้เลยนินจา ฉะนั้นเมื่อเราเห็นแบบนี้แล้วนะครับ อาชีพที่เชียร์ให้เล่น มีงบหน่อยเล่นได้ นั่นก็คือนักดาบ ต่อให้มีน้อยก็เล่นได้ ไม่มีก็เล่นได้ แต่ก็ควรที่ต้องมีนะครับ เพราะว่าเกมนี้เราเน้นไปทางปล่อยบอท เราต้องซื้อบัตรรายเดือนนะครับ เพื่อช่วยในการเก็บของ งั้นจะเสียเวลาในการเก็บของแล้วเราเนี่ยจะบอทไม่ต่อเนื่อง เลเวลของเราก็จะไปช้ามากกว่าคนอื่น ส่วนถัดมาจะเป็นในส่วนของทวนที่เลเวลโดยเฉลี่ยของเขามากกว่าคลาสอาชีพอื่น เพราะทวนเนี่ยจะมีพลังโจมตีสูง แล้วก็ถึกด้วยนะครับ สามารถไปยืนล่าบอสได้ แต่กว่าที่เราจะได้ skill หมู่ก็เล่นค่อนข้างนานมาก นานจนลืมเผลอเลิกก่อนนะครับ ต่อมานะครับนักธนู นักธนูเนี่ยเลเวลโดยเฉลี่ยก็ถือว่าเป็นรองทวนเล็กน้อย เขาสามารถยิงติดขอบติดคือยิง monster ข้ามระดับเลเวลทำ quest ก็จะค่อนข้างง่ายแต่ตัวละครบางนะ ถ้าเราไม่ทำของเลยเรากลับไปทำของเลเวลสูงเลยเนี่ยก็อาจจะมีความลำบากค่อนข้างเยอะ ถัดมาอีกนะครับก็จะเป็นหมอ หมอเป็นอาชีพหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญ เพราะสามารถฮิวได้เปิด buff เก๊กได้นะครับแล้วก็มีบทบาทพวกวอล ค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นถ้าใครเล่นหมอพยายามหากลุ่มหาก้อนแล้วก็ไปตี้กับเขา เราจะได้บอทแบบเพลินๆ หรือถ้าใครต้องการหมอก็พยายามไปจีบหมอไว้นะ รองลงมาอีกก็จะเป็นมือกระบี่นะครับ จากที่เห็นเลเวลโดยเฉลี่ยของเขาเนี่ยถ้าต่ำสุด ห้าสิบ อันดับแรกเนี่ยจะอยู่ที่เลเวล ห้าสิบแปด เท่านั้นนะครับ มือกระบี่ถือว่าเป็นหนึ่งคลาสอาชีพที่มีความน่าสนใจนะ ถ้าเราเล่นเลเวลสูงแล้ว แต่กว่าที่เราจะไปถึงจุดนั้นได้ ด้วยความที่ว่าเราเน้นในการใช้ skill จบมอน ไม่ได้เน้นร่ายรำโจมตีต่อเนื่อง ซึ่งมันจะเสียเวลานะครับ ต้องเน้นไปทาง skill มากกว่า มือกระบี่ก็เลยอาจจะค่อนข้าง drop ถ้าต่ำกว่า ร้อยแปด แต่ถ้า ร้อยแปด นี่ก็คือเหมือนพลิกชีวิตนะครับ แต่จะทนถึงตรงนั้นได้หรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ส่วนอาชีพที่ซ่อนนะครับนั่นก็คือนินจา อันนี้เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งอาชีพที่อนาถที่สุดนะครับ เพราะเซิร์ฟเวอร์จีนที่ผมพาไปส่องนั่นนะมีเล่นอยู่ประมาณ สามสิบแปด คนเท่านั้นนะครับ คิดดู แต่ก็มีคนที่หลุดรอดนะครับอยู่คนหนึ่งเห็นไหมเลเวล เก้าสิบ บวก ฉะนั้นจากที่ดูแล้วนะครับยังไงก็เชียร์ไปทางนักดาบเนี่ยแหละจะค่อนข้างเล่นได้ง่ายสุด ยังไงสำหรับใน part นี้ก็มาแนะนำประมาณนี้นะครับ มาสร้างตัวละครดาวน์โหลดเกมกันได้แล้วนะครับ สร้างตัวแล้วก็เลือกเซิร์ฟที่เราจะเล่นได้เลย อยู่ที่ว่าเราจะเล่นเซิร์ฟไหนนะครับ ก็มาทำการสร้างและเล่นไปด้วยกันนะครับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ